สวัสดีครับ พบกับช่อง Sunshine ในข่าววันนี้นำเสนอข่าวปัญหาสังคม ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเรื่องหวยเกษียณนะครับ มาดูที่มาของนโยบายหวยเกษียณกันนะครับ ก็เนื่องมาจากประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปร้อยละ 40 ของประชากรทั้งประเทศมาตั้งแต่ปี 2565 รัฐบาลมีค่าใช้จ่ายในการดูแลประชาชน เช่น สวัสดิการเบี้ยยังชีพ ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ปีละประมาณแสนล้านบาท เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยถึงนโยบายหวยเกษียณว่า เป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายที่รวมเอาลักษณะการชอบเสี่ยงดวง เป็นแรงจูงใจในการเก็บออม เพื่อแก้ปัญหาประชาชนที่ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ แต่ไร้เงินเก็บ หวยเกษียณจะออกโดยกองทุนการออมแห่งชาติ ลักษณะก็เป็นแบบหวยขูดนะครับ เป็นหวยขูดแบบดิจิตอลนะครับ ไม่มีการเลือกเลขนะครับ ก็คือพอซื้อก็สามารถจะขูดดูในแอปได้เลยนะครับ ก็จะขายใบละ 50 บาท โดยกำหนดให้ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ คนละไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน เปิดให้ซื้อผ่านแอปพลิเคชันของกองทุนการออมแห่งชาติ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าใครที่ซื้อหวยเกษียณได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับที่สามารถซื้อหวยเกษียณได้ก็หนึ่งคือต้องเป็นสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกอยู่ 3 ล้านคนนะครับ ก็เชื่อกันว่าจากนโยบายหวยเกษียณเนี่ยจะทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นครับประมาณ 16-17 ล้านคนนะครับ แล้วก็ 2 ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับ คือผู้ประกันตนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้างงานแรงงาน การเป็นพนักงานบริษัท แล้วก็3นะครับแรงงานนอกระบบ อันนี้ก็หมายถึงแรงงานที่ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายประกันสังคมนะครับ และผู้ประกอบอาชีพอิสระ ส่วนในวันข้างหน้าอาจจะมีกลุ่มเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ได้ภายหลังนะครับ เพราะตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะครับ หวยเกษียณสามารถซื้อได้ทุกวัน และจะออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับ หรือถ้าเราเรียกกันว่าศุกร์หรรษา โดยมีรางวัลดังนี้ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 1 ล้านบาทจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 2 รางวัลละ 1,000 บาทจำนวนหมื่นรางวัล โดยรัฐบาลเนี่ยจะเป็นผู้จ่ายรางวัลเอง ก็เท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องจ่ายรางวัลสัปดาห์ละ 15 ล้านบาท คิดเป็นเดือนก็เดือนละ 60 ล้านบาท ก็ตกปีละ 720 ล้านบาท สำหรับผู้ถูกรางวัลนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลทันที ส่วนเงินที่ซื้อหวยเกษียณเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นเงินออมในบัญชีกองทุนออมการออมแห่งชาติ ของผู้ซื้อหวยเกษียณ แม้จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกก็ตามเนี่ยกองทุนออมแห่งชาติก็จะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าว และเมื่อผู้ซื้อหวยเกษียณเนี่ยอายุครบ 60 ปี ก็จะสามารถถอนเงินทั้งหมดที่ซื้อหวยออกมาได้ โครงการดังกล่าวเนี่ยก็คาดว่าจะเปิดจำหน่ายหวยเกษียณได้เนี่ยภายในปี 2568 ครับหลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบายนี้ออกไปนะครับ ก็ปรากฏว่า ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจะเป็นจำนวนมากนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า นโยบายหวยเกษียณเนี่ย ใครได้ประโยชน์นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มได้ประโยชน์กลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับ โดยเริ่มจากกลุ่มที่4นะครับ กลุ่มที่4เนี่ย จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากตรงนี้นะครับแล้วมีเป็นความเข้าใจผิดด้วยนะครับสำหรับคนที่กลุ่มที่4เนี่ยก็คือกลุ่มที่อายุ60ขึ้นไปแล้วก็คือคนที่เกษียณไปแล้วนะครับ ซึ่งคำว่าหวยเกษียณเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุบางคนเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับคนเกษียณนะครับ ซึ่งจริงมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ คือนโยบายตัวนี้เนี่ย คนที่อายุตั้งแต่60ขึ้นไปเนี่ยจะไม่สามารถเข้าโครงการนี้ได้เลยนะครับ ก็คือไม่สามารถจะมาซื้อหวยตัวนี้ได้อะไรได้นะครับ สรุปแล้วก็คือกลุ่มที่4เนี่ยกลุ่มผู้เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้เลยนะครับก็คงจะได้รับเงิน ที่ เบี้ยคนชรานะครับที่ ได้ อายุ60เนี่ยได้600นะครับอายุ70ได้700อายุ80ได้800อายุ90ได้ 1,000 บาทครับก็ได้ตามนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากนโยบายเนี้ยแต่ไม่มาก ทำไมถึงเป็นงั้นก็จะอธิบายฟังอย่างนี้นะครับว่า คนกลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นคนที่ใกล้เกษียณนะครับอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เกษียณก็จะยกตัวอย่างอาจจะ55 56 57 58 9อะไรเงี้ยนะครับ60นะครับคนกลุ่มนี้พอเข้าโครงการปุ๊บเนี่ย มันจะมีเวลาที่เราจะส่งเงินหรือเข้าเนี่ยโครงการเนี่ยเข้าตามนโยบายเนี่ย เดือนละ 3,000 บาทใช่ไหมฮะซื้อหวยก็ตีว่าเฉลี่ย สัปดาห์หนึ่งก็700อะไรเงี้ยนะครับ ก็เพราะว่าเขากำหนดเดือนละไม่เกิน 3,000 บาท เงินออมจะไม่มากนะครับยกตัวอย่างถ้าสมมติเราอายุ55เงี้ย เดือนละ 3,000 นะครับก็ตกปีละ 36,000 ต่อปีใช่ไหมครับ นี่ถ้าเกิดเราเหลืออีก5ปีเนี่ย มันก็จะ ได้เงินออมอยู่ประมาณที่ 180,000 บาทนะครับ ถ้า10 ปีก็จะ 360,000 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าก็จะมีเงินอยู่ไม่มาก แต่ว่าก็อาจจะพอออกให้ไปลงทุนอะไรแต่ใดได้ ถ้าหนี้สินไม่มากนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีลุ้นนะครับ มาในคนกลุ่มใกล้เกษียณเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะถูกรางวัลก็ได้นะครับ เพราะรางวัลที่1เนี่ยมันก็จะมี รางวัลละ1 ล้านบาท5รางวัลทุกอาทิตย์นะครับ ครับ กลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์แต่ไม่มาก ทีนี้เรามาดูกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2เนี่ยผมว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของนโยบายนี้เลยนะครับ เพราะว่า รัฐบาลเนี่ย ต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีเงินออมเพื่อรัฐบาลเนี่ยจะได้ ไม่แบ่งเบาภาระรัฐบาลไปนะครับ กลุ่มที่2เนี่ย คือจะเป็นคนที่ยังอายุยังน้อยนะครับ อย่างสมมติถ้าเกิดคุณอายุสัก20เงี้ย คุณจะมีเวลาสะสมอีกตั้ง40ปีใช่ไหมฮะกว่าจะครบ60อันนี้หมายถึงว่า โครงการนี้นโยบายนี้ยังต้องอยู่นะครับ ไม่ได้โดนยกเลิกไป นะครับ ทีนี้ถ้าคุณอายุ30คุณก็ยังมีเวลาสะสมอีก30ปีนะครับ ก็ลองคิดตัวเลขดูนะครับว่า10ปีเนี่ยเราก็ จะได้ 360,000 ใช่ไหมฮะ ถ้า สักอีก30ปีเนี่ยก็จะมีล้านเงินเป็นล้านนะครับล้านกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่า สามารถจะแบ่งเบาภาระรัฐบาลไปได้ เพราะว่าผมคิดว่ารัฐบาลก็คงจะมองว่า ช่วงหนึ่งเนี่ย ระยะหนึ่งเนี่ยที่ถ้าโครงการดำเนินไปได้นโยบายดำเนินไปได้ดีเนี่ยแล้วไม่มีการยกเลิกอะไรเนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลก็จะยกเลิกการจ่ายเบี้ยให้คนชรานะครับไอ้ที่ว่าเดือนละ600 700 800อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีไปทำโครงการอะไรบางอย่างให้กับคนชราในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ต้องใช้งบประมาณมากเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ก็สรุปแล้วเนี่ยนโยบายเนี่ยที่ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็คือรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้ประโยชน์สูงสุดแต่เป็นระยะยาวนะครับระยะยาวถ้าโครงการนี้ยังอยู่เนี่ยก็คือรัฐบาลก็ สามารถจะนำเงินที่ต้องจ่ายเป็นเบี้ยคนชราเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ย เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับแล้วเอาไปทำโครงการอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะแล้วก็ ประชาชนก็เวลาเกษียณก็จะมีเงินออมของแต่ละคนเองตามที่นโยบายนี้นะครับครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกันบ้างนะครับว่า เขามีความคิดเห็นยังไงกับนโยบาย หวยเกษียณกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ดีนะสนับสนุน แม้จะรู้ว่ารัฐบาลจะเอาเงินไปหมุน แต่ตอนเกษียณนี่ไม่ใช่บอกว่ากองทุนมีปัญหาขาดสภาพคล่องถอนไม่ได้นะ ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์อันนี้นะครับว่า นี่แหละคือปัญหาขนาดประกันสังคมยังเสียวอยู่เลย ความคิดเห็นที่สองนะครับ ทำไมรางวัลที่สองมันแตกต่างจากรางวัลที่หนึ่งเยอะมากมายขนาดนี้ ความเห็นที่3นะครับได้ดอกเบี้ยจากการออมนี้หรือไม่ ความคิดเห็นที่4คนเกษียณแล้ว อยากเข้าร่วมโครงการด้วยจังเลยจะได้ลุ้นหวยไปด้วย ความเห็นที่5อยากให้รัฐบาลให้คนทั่วไปด้วยค่ะจะได้ช่วยประชาชนทุกคน ความคิดเห็นที่6ดีจัง จะซื้อเดือนละ 3,000 บาทนะครับ10 ปีมีเงินเก็บ 360,000 บาท ความคิดเห็นที่7เป็นการใช้เทคนิคหลอกล่อให้คนออมเงิน ต้องใช้รางวัลเป็นตัวล่อนะครับก็ความคิดเห็นก็จะประมาณนี้นะครับคัดมาให้นะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ